ขออธิบายวิธีการทำงานการกู้หมู่บ้านปริชาติและการกู้ถนนสามสี่ห้านะครับเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือการกู้ถนน ตั้งแต่สามสี่ห้าภาพรวมไปจนถึง แม่น้ำเจ้าพระยานะครับภาพใหญ่นะครับตรงนี้กรมชลเนี่ยได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำทั้งหมดหกเครื่องนะครับในประตูระบายน้ำ ทั้งหมดสามจุดก็คือ ที่ที่บางคูวัดนะครับแล้วก็ที่บางตะไนนะครับแล้วก็ที่ขอกเรียนนะครับจะมีเครื่องสูบของกรมกรมชลเนี่ยเริ่มเดินตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ที่ผมอธิบายนี่หมายความว่า ภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ปีกถนนสามสี่ห้าลงไปนะครับแต่ในส่วนที่สองของหมู่บ้านปริชาติเนี่ยเราจะใช้วิธีการกู้นะครับก็คือจะเริ่มวางกระสอบทรายนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับแล้วก็จะมีการ การใช้เครื่องสูบจะดมเข้ามาเนี่ยนะครับทั้งหมดอย่างน้อยเนี่ยผมว่าประมาณการว่าเกือบยี่สิบเครื่องครับ นะครับในการระบายน้ำออกนะครับก็จะดีเดย์กันวันที่หนึ่งหรือวันที่สองเดี๋ยวเราอาจจะขอความร่วมมือจากทางสมาชิกนะครับจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส หรือใน Facebook หรือในเว็บไซต์นะครับเชิญสมาชิกทุกท่านที่มีความพร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือกู้หมู่บ้านของเรานะครับขอระดมทุกทุก ทุกท่านนะครับที่มีความคิดเห็นนะครับและที่มีพละกำลังหรือแม้กระทั่งที่มีมีเวลาไม่ได้ก็ส่งกำลังใจกันมานะครับขอบคุณครับ
เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมให้หาวฉันรอจะคุยกับเธอ อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอรักเดียวก็มีแต่เธอเมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงมั้งไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ แม้ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามแม้ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอเมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงมั้งไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ แม้ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป